Soulmate คนที่คุณจะได้พบกับเขาคนต่อไป คนนี้เขาคือใครคะ เรามาดูกันนะคะ ให้พี่ไพ่เป็นคนช่วยบอกนะคะ Soulmate ของคุณคนต่อไปที่คุณจะได้พบคือ โอ้โห ราชินีถือไม้เท้านะคะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่เก่ง โอ้โห เป็นคนที่รักครอบครัวค่ะ เป็นคนที่มีความรักในตัวเองสูงมาก เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ โอ้โห เป็นคนจริงจังจริงใจ เป็นคนที่บุกที่ลุยนะคะ เป็นคนที่สู้ไม่ถอย แล้วก็เป็นคนที่จะเข้ามาแบบจู่โจมนะคะ คุณจะได้พบกับเขาแบบปัจจุบันทันด่วน พบเร็วมากนะคะ อัศวินถือดาบ ขี่ม้าขาวมาเลย คุณกับเขานะคะ จะพบกันด้วยเรื่องงาน งานสัมมนา งานการดีลธุรกิจ การพบปะสังสรรค์ งานที่เป็นงานทางสังคมอะค่ะ คุณจะได้พบกับเขา บางคนครอบครัวอาจจะแนะนำให้รู้จักหรือพบกันในงานรวมญาติก็ได้ เขาอีกหนึ่งใบ โอ้โห เขามาพร้อมเหรียญค่ะ Soulmate คนที่คุณจะได้พบกับเขาคนต่อไปนะคะ ก็คือคนที่ดูดีมีเสน่ห์ คนที่เก่งงานเก่งการ บางคนเป็นหัวหน้าได้ หรือว่าเป็นผู้บริหารได้นะคะ หรือถ้าเขาไม่ได้มีตำแหน่งการงานในองค์กรต่างๆนะคะ ถ้าเขาทำงานของตัวเองนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ขยันมาก เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่จัดการต่างๆ เรื่องราวต่างๆได้ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะคะ เป็นคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นคนที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง คนที่มีการวางแผนในชีวิตได้ดีเยี่ยมค่ะ เขาเป็นคนที่มีความรัก fulfill ในตัวเอง เติมเต็มตัวเองได้ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าบางครั้งนะคะ เขาก็อยากมีคนที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิต เข้ามาเป็นคนที่พร้อมที่จะจริงจังกับเขา เพราะเขาเป็นคนที่จริงจังจริงใจ เป็นคนที่หนักแน่นนะคะ ไพ่ออกมานี่คือ โอ้โห เป็นคนที่ครบเครื่องจริงๆ คนคนนี้มีแนวโน้มที่อยู่ในลัคนาราศีของธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็เมถุน มาทุกธาตุเลยนะคะ มาทุกธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มาครบทุกธาตุนะคะ แล้วก็คนคนนี้มีความกลมกล่อมในตัวเอง บางครั้งนะคะ อาจจะเป็นคนคิดไวทำไวพูดจาตรงไปตรงมา แต่ว่าเป็นคนที่ เจรจาเก่งอะค่ะ วางแผนเก่ง แล้วก็เกี่ยวกับการเงินนี่ก็คือจัดลำดับความสำคัญของชีวิตได้ดีมากๆ การเงินก็จัดระเบียบการใช้เงินได้ดีมากๆ เป็นคนที่รักครอบครัว ถ้าเขามีคนรักหรือว่าเขาเลือกใครแล้วนะคะ เขาจะรักมากๆ รักคนนั้นมากๆ รักแบบปักใจฝังใจแล้วก็ทุ่มเท เขามีไฟในการทำงานมาก ขณะเดียวกันก็รักครอบครัวมากๆนะคะ สังคมก็เข้าได้ เข้าเป็นนะคะ แล้วก็อยู่คนเดียวก็มีความสุข แต่เขารอที่จะมอบความรักความจริงจัง ความจริงใจให้กับใครบางคนนะคะ ที่เขารอคอย เหมือนเขารู้สึกว่าเขากำลังรอคอยใครอยู่นะคะ เขารู้สึกว่าเขามีคนคนหนึ่งที่เขาจะต้องได้เจอนะคะ มันเป็นไพ่เหมือนที่เตรียมไว้อยู่แล้วอะค่ะ เตรียมพร้อมในการที่จะรับคนคนนี้เข้ามาก็คือคุณนะคะ รับคุณเข้ามาในชีวิต เขาพร้อมที่จะมีคนคนนั้นนะคะ เขาพร้อมที่จะมีคุณ ถ้าคุณและเขาได้พบได้เจอกันได้อยู่ด้วยกันนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆ เพราะเขาจะดูแลคุณอย่างดี ดูแลดุจเจ้าหญิงเลยนะคะ ดูแลดุจเจ้าชายเลย แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เขาจะให้ความสำคัญกับคุณเป็นอันดับแรกและครอบครัวนะคะ และในเรื่องการเงินในเรื่องชีวิตนะคะ เขาจะเป็นคนดูแลจัดการให้คุณมีความสุขมากๆ เนี่ยเป็นราชินีถือไม้เท้าอะค่ะ เป็นคนที่จะต้องได้รับความสุขจากเขาแน่นอน สุขกายสบายใจแล้วก็ให้เกียรตินะคะ คนคนนี้เป็นคนรักจริง แล้วก็ให้เกียรติคุณดูแลคุณอย่างดีที่สุดนะคะ นี่คือลักษณะของคนที่จะเป็น soulmate ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนต่อไปค่ะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ